ของรองแชมเปี้ยนระดับสามโคตรเจ๋งศิษย์แสนเชิงยกสามเริ่มครับอ้าวแล้วครับของจริงมาแล้วครับท่านผู้ชมนะฮะ
เดี๋ยวให้น้องคน
ต้องไล่ให้จนต้องบดให้อยู่เลยครับ นี่ อ่าเข้าไปต่อยกันด้านของแรมบ๊องนะฮะลากมาตีได้หรือเปล่าครับโอ้เด้งครับ
นะอ่ะ
นี่ดึงเอาแล้วแม่ดึงหัวทิ่มเลยครับเฮ้กระด้านของแรมบ๊องดึงเอาทางด้านของโคตรเจ๋งครับ ล้มลงไปนะฮะ
ก็ตกเหลี่ยมนี้ถือว่าทำได้ดีครับดู
ยังไม่ได้บาทครับ
มาดูว่า
ลูกต่อเนื่อง
มาดูว่าช่วงเช้านะ
ทางเข้า
มันต้องมี
ช่วงเช้านี่ทำน้ำหนักเยอะไปหรือเปล่านะ
ครับ มันต้องมีความต่อเนื่องความ
นี่
โบกมือ
หลากหลายครับของอาวุธมวยไทย
นี่ กลับครูมณิษฐ์ครับเมื่อเช้านี่ลดเยอะไปหรือเปล่าครับทางด้านของแรมบ๊องนี่เริ่มนะ เริ่มที่จะไล่แล้ว
มันจะมีผลไหมครับหลังจากที่
เออ มันจะมีผลหรือเปล่านะ
เสียสีกัน
เม็ดต่อเม็ดนี่ปลายปลายจะเป็นยังไงนะแล้วมาโอ้ศอกแล้วครับแข้งมานะเอาแล้วครับ อย่างนี้สนุกแล้วครับเสียบข่าวเออต่างฝ่ายต่างตีครับในทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมนะในทั้งคู่นะฮะ อ่าแยกก่อนนะครับปล่อยมือครับปล่อยมือ
ต้องใส่กันให้เต็มที่ให้ใส่กันให้สุด แดงมวยซ้ายมวยเจ้าบ้านนั่นก็มวยทีมเยือนนะครับจากโคราช แดงมวยบ้านยางบุรีรัมย์ จังหวะซ้ายครับออกไม่ออกขวาออกไม่ออก
นั้นนั้น ทางเข้า
ยังครับมาเกรงเอาพอ
ไปหลุด
ให้ทีมไปบ้าง
แรมบองหลุดโดนแล้วโคตรเจ๋งสวนเลย
เอา เอาคืนแล้วฮะ
แยกมา
ดูมุมนี้ครับ ลากมาตีครับต่างฝ่ายต่างตีนะฮะ
นั้นหมดยัง เหลือ
โอ้เด้ง เอาเสียบมา
โคตรเจ๋งแทง
โอ้จับ
อ่ะนั่นไหน
จับอ้าวจังหวะสุดท้ายนะ
แรมบองดึง โอ้ย โอ้โห
แม่ครับหักเหลี่ยมเอาครับทางด้านของโคตรเจ๋งลงไปกองอยู่ข้างล่างนะฮะ
เอ่อเหลี่ยมนี้สู้ ส่วนแรมบองก็
โอ้หลุดมาโดนศอกอีก
อาศัยว่าฉับฉวยเหลี่ยม
มาวันนี้ครบเครื่องนะครบเครื่องต้มยำ
เหลี่ยมตัว เข้าสู้
ดูจับในครับดูจับในของแรมบองนะครับจับแล้วตีครับ
ตัวที่สาม
ต้องตีให้ได้ครับ อ่ากดลงมาลากมาอ้าวกรรมการจับแยกครับแยกก่อนครับแยกก่อนครับ
การจับเอา
แยกปล่อยมือออกซ้ายทีไปอีกเออหาสิ
ขอถูก
หมัดมา
ย่อ
ล็อกมาเสียบครับ
แล้วก็
นะขวางหน้าเสียบคืนอ่าต่างฝ่ายต่างตีครับ
ไป ก็มาตัว
ใครหมดครับมีคำถามว่าใครหมดครับอย่างนี้นะฮะ
แล้ว
ลากมาเสียบคืนเสียบคาไว้อีกอ้าวแยก
อัพไปเลยครับ
แยกก่อนครับแยกก่อน ยกที่สี่ครับท่านผู้ชมนะ
เอาไหน
เป็นยกสำคัญโอ้ยซ้ายเม็ดนี้นะฮะโคตรเจ๋งเอาไงครับต้องคืนครับอ้าวศอกมาครับ
ไม่มี รอบนี้ เอาสลับ
เอาศอกมาแก้ครับโคตรเก่ง
เลยนะ
ไล่เลยครับ เริ่มไล่เลยครับโคตรเจ๋งนะ อ้าวพอตี ตีคืนครับต่างฝ่ายต่างตีเขาชุดนี้คนละทีครับกับการแยกก่อน
เป็นยกที่สำคัญโค้ชเจ๋งเดินเข้ามาแบบ สาดแข้งขวาเอาเจอซ้ายซ้ายคืนครับเดี๋ยวมองเดี๋ยวไปโต้ด้วยแข้งซ้าย
นี้เป็นเหล้า สามสิบ
ล็อกไว้กดไว้เอาแทงซ้ายนี่แทงเสยเข้าไปครับแรมบอง
โอ้ แม่อย่างนี้นะ
โค้ชเจ๋งเดินมา เอ่อเอากดคอล็อกคอ
โอ้โห
หาจังหวะตีคนละดอก
ดูครับ
เอาตีตีมาตีไป
อ้าวตั้งไฟตั้งตีต้องไล่เลยครับ นี่ทางด้านของโคตรเจ๋งนะฮะ
โอ้
โอ้โห
เหลี่ยม
ดึงเหลี่ยมล้มลงไปอีกนะฮะ
เหลี่ยมเทวดาเลยนะรุ่งสยา
แม่กลับต้องยอมรับว่า
หงายท้องเลยครับโคตรเจ๋ง
ลูกที่ เอทำการนี่สร้างความกดดันก็คือด้านของลูกเหลี่ยมของ เจ้าแรมบ๊องเลยฮะพยายามตีก็โดนศอกอีกนะฮะ
นั้น ด้านหน้าฝั่งนี้หน่อย
โอ้วันนี้นี่ แกร่งเกินพิกัดเลยทางด้านของแรมบ๊องเนี่ยเอาตั้งไฟตั้งตีนะฮะ
ด้านหน้าด้าน ตั้งนานแล้ว
เสียบเสียบคืนนะฮะคนละทีอ้าวแยกแยกก่อนนะครับแยกก่อนนะฮะ ยกห้า ยกสุดท้ายนะครับแม่กรับซ้ายกับขวาครับท่านผู้ชมก็มวยคู่นี้เอาโดนขวาครับเกี่ยวลงเอาขวาคืน แม่กรับพยายามโต้ทุกช็อตนะฮะ
มาหนักๆก็คืนไปหนักๆครับคืนไปหนักๆ
เอาคืนไปฮะ พยายามตีเหมือนกันครับทางด้านของ โคตรเจ๋งนะเข้ามาตีอีกซอยแต่
รอบนี้
นี่
จังหวะสุดท้ายนะครับ
นี่นี่ฮะ
นี่แหละครับหักพวงมาลัยของแรมบ๊องนะฮะ
ใครยังไม่ได้บัตร ใครยังไม่ได้
โอ้โห
เอ้ย
นะครับวันนี้เตรียมมาดีเหลือเกินครับ
โอ้ต้องยอมรับนะ เหลี่ยมมันนี่ขั้นเทพเลยนะฮะ
แรมบ้องเตรียมมาดีเหลือเกิน
อืมอืม
เหลี่ยมตัวนะครับเตรียมมาแบบเหนือชั้นเลยครับวันนี้ เป็นนักชกที่ถือว่าพัฒนาฝีมือ ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ ทางด้านของแรมบ้อง โคตรเจ๋งก็พยายามจะไล่เอาคืนครับ
โอ้สุดยอดไปเลยนะฮะ
แต่ก็ ยกสุดท้ายครับเริ่มเริ่มแผ่ว
อ่า
นะครับเรี่ยวแรงก็เริ่มน้อยลงน้อยลง
ก็ เริ่มช้าลงแล้วทางด้านของโคตรเจ๋งนะฮะ
ครับเริ่มช้าลง
เข้าไปนี่ ทางด้านของแรมบ๊องเองเงื้อด้วยศอกพยายามจะบวกด้วยศอกเนี่ย
โอ้โห มาถึงขนาดนี้นี่นะแรมบ้องเริ่มมั่นใจนะครับ
นะโดนโดนอีก
เริ่มมั่นใจแล้วเนี่ยโอ้ ตีมาตีไปแบบนี้ก็โอ้ครับ เเดี๋ยวมีการประกาศคะแนนนะครับมีการประกาศคะแนน จะมีพิธีกรรมบนเวที
หมดยกสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมนะ
รุ่งเตียขึ้นไปบนเวทีอีกครั้งหนึ่ง ครับจบแล้วครับ
จบ เกมจบนั้น ฝ่ายแดงเป็นฝ่ายชนะคะแนนอย่างเอกฉันท์ นับการนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านยาง
มวยด้วยนะ
นายกพรศิลป์สุขโข
ใส่
ให้เกียรติค่าเชฟขันให้แชมเปี้ยน
ไม่ถ้าฟัง
คนใหม่ของชมรมมวยสยามไพศาล
ไม่ใส่เสียง เวทีมวย
รุ่นลิตเมตพิกัดน้ำหนักสามสิบสี่กิโลกรัมให้กับทางด้านของแรมบ๊อง ทอเทพซุนกวน
เจ้าของวัวมาแล้วเจ้าของวัว